จริงๆแล้วภาคเหนือของเราก็มีที่เที่ยวเยอะเหมือนกันนะ แต่มีอยู่จังหวัดหนึ่งที่ผู้คนมักไม่ค่อยพูดถึง และผมอยากจะบอกว่าที่จังหวัดแห่งนี้ที่เที่ยวเต็มไปด้วย unseen ทั้งนั้น เราจะเดินทางไปเมืองรองอย่างจังหวัดแพร่กัน ไปดูเสาดินที่มีอายุมากกว่า 15 ล้านปีเลยนะฮะ วัดที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา และมีพระพุทธรูปตั้งอยู่กลางทุ่งนา โบราณสถานที่อยู่บนยอดเขาและมีอายุมากกว่า 100 ปี และมีถนนลอยฟ้าที่อยากจะบอกทุกคนว่าวิวโคตรอลังการ และเราจะพาทุกคนไปอัปเดตที่เที่ยวในจังหวัดนี้กัน นี่คือจังหวัดแพร่
ก็สวัสดีอีกเช่นเคยนะกับพวกเราช่อง Get Go On นะก็วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดแพร่กัน คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยจังหวัดแพร่เนี่ยจะเป็นเมืองรองใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะขับรถผ่านไม่ได้แวะเที่ยวอะไรกันมากนักแต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพาเที่ยวที่จังหวัดแพร่กันว่าที่เนี่ยมีที่เที่ยวอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่แพะเมืองผี ก็คือที่เนี่ยจะเป็น unseen อีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยด้วยนะคือลักษณะที่นี่เขาเนี่ยจะเป็นแบบแอ่งดินใช่ไหมแล้วก็โดนน้ำกัดเซาะนะหลายล้านปีจนเป็นแบบนี้นะก็ที่นี่อยู่ในเขตอุทยานนะโอเคปะเดี๋ยวเราหาทางเข้ากัน
แค่ที่แรกนะครับเราก็พาทุกคนมาเที่ยวสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็น unseen ของไทยเลยนะ และนี่คือแพะเมืองผีอยู่ในเขตอุทยาน ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำชำอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ลักษณะของที่นี่นั้นก็จะเป็นดินและหินทรายนะ ถูกกัดเซาะตามธรรมชาติเป็นเวลายาวนาน จนเกิดเป็นรูปร่างรูปทรงอย่างที่เห็นตอนนี้เลยนะ และทุกคนลองทายเล่นๆดูนะครับว่าที่เนี่ยมีอายุประมาณเท่าไหร่ อยากจะบอกว่าที่นี่มีอายุราวๆประมาณ 15 ล้านปีเลยแหละ โห คือแบบยาวนานมากทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะฮะ ก็จะบอกจุดชมวิวต่างๆเนี่ยของแพะเมืองผี เขามีหลายจุดหรอในอุทยาน เนี่ย เห็นไหมเป็นแบบ 1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ต้นดิกเดียม มีอาคารนิทรรศการนะ แล้วก็จะมีประวัติแพะเมืองผี แอ่งดินแพะเมืองผี แล้วก็จุดชมวิวผาพอแลแต่เราวันนี้เราจะไปที่แพะเมืองผีกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นประวัติแพะเมืองผีนะฮะว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
และหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยทำไมถึงเรียกว่าแพะเมืองผี ฟังดูแล้วมันค่อนข้างน่ากลัวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วนะครับไม่มีอะไรเลยนะ ซึ่งตามข้อมูลที่ผมได้ทำการ research มานั้น ก็คือว่าคำว่าแพะเมืองผีเนี่ยมาจากภาษาพื้นเมืองเท่านั้นเองนะฮะคำว่าแพะแปลว่าป่าละเมาะ ส่วนคำว่าเมืองผีแปลว่าเงียบเหงา ก็อาจเป็นไปได้นะครับว่าที่นี่นั้นเนี่ยมีความซับซ้อนทางภูมิศาสตร์ทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าใครเข้ามาเนี่ยก็อาจจะพลัดหลงกัน โดนบดบังสายตาบ้าง คล้ายๆกับเมืองลับแลอะไรประมาณนั้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นที่มาของชื่อคำว่า แพะเมืองผี
นี่นะฮะก่อนที่เราจะเห็นของจริงก่อนเข้าเนี่ยจะมีป้ายบอกอีกทีหนึ่งนะฮะแบบภูมิแล้วจากการผุพังสึกกร่อนนะครับของตะกอนก็จะมีบอกตรงนี้อีกที และพอเราเดินมา เราก็จะเห็น โอ้โหเต็มเต็มย้อนแสงเต็มเต็ม โอ้โหมันดูแบบแปลกตาลักษณะแบบเหมือนเป็นภูมิประเทศที่แปลกตานะคือมันจะมีแบบหลายนี่มากหลายรูปเขาเรียกว่าอะไรหลายรูปลักษณ์มากนะอย่างเช่นแบบเป็นเหมือนแบบเห็ดอย่างเงี้ยคือแล้วแต่จินตนาการนะฮะ เฮ้ยธรรมชาติสรรสร้างอ๋อที่เขาบอกว่าจุดชมวิวอะไรนะ ผาอะไรสักอย่างที่ผมอ่านก่อนที่เข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นจุดนู้นนะฮะเพราะเห็นเป็นแบบเสาระเบียงแบบเป็นไม้กั้นอยู่โอ้โห แต่อลังการมาก แล้วก็เขาจะมีแบบป้ายบอกห้ามปีนป่ายขึ้นเสาบินเนี่ยมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ฝั่งนี้นะฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็จะเป็นแบบรูปทรงแบบหน้าผาถูกกันกอด ถูกกัดก่อนนะฮะจนเป็นแบบนี้เนี่ยมีหมดเลยนะห้ามปีนป่ายเพราะว่าอาจจะเพราะว่ามันอันตรายด้วยนะฮะแล้วก็มันมีอายุที่แบบนานมากก็คือแบบอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลัง อากาศก็ค่อนข้างร้อนถึงกับหน้าไหม้เพราะมาช่วงเย็นไม่ใช่ช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายกำลังดีเลยเป็นไงนี่เราจะมีช่างกล้องส่วนตัวนะเดี๋ยวเขาจะไปถือโรนินมา นี่ โอเค นะฮะเดี๋ยวเราไปถ่ายอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงซึ่งเนี้ยผมว่ามันคล้ายๆแบบ feel ดาวอังคารอะนึกออกปะแต่ไม่รู้ว่าทำไมเงียบนะคือผมมาวันนี้วันอาทิตย์นะแต่ว่าแบบอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะจริงๆจังหวัดแพร่เนี่ยที่เที่ยวมันมีหลายที่มากนะมีทั้งวัดนะฮะที่สวยงามแล้วก็จะมี unseen แบบนี้ไหนจะพวกคาเฟ่อีกก็ลองแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะนี่ สุดยอด ดู เฮ้ยทำเป็นเล่น สวยเหมือนกันนะเนี่ย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือแพเมืองผีนะคือที่เนี่ยเขาอยู่ในเขตอุทยานใช่ไหมใครที่แบบจะมาบินโดรนโปรโมทท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำหนังสือนะครับส่งเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะก็ทำการบินได้เลยแล้วก็พอผมได้มาเห็นที่จริงใช่ไหมคือแบบคือสวยแปลกตามากนะเราไม่คิดว่าเฮ้ยการกัดกร่อนของน้ำบวกระยะเวลาจะออกมาเป็นแบบนี้อลังการมากจริงๆโอเคฮะต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันซึ่งที่พักเราเนี่ยจะอยู่ในอำเภอเมืองขับรถไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก่อนเข้าที่พักนะฮะเรามาแวะคาเฟ่ตรงนี้สักหน่อยนะฮะที่นี่มีชื่อว่า Little One Cafe นะก็คือเป็นคาเฟ่แบบในธีมญี่ปุ่นนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันฮะ ตอนนี้ก็สั่งเมนูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีชาเขียวแล้วก็ชาไทย แต่เรามาอยู่คาเฟ่ญี่ปุ่นแบบนี้ลองดูชาเขียวนะ ว่าจะเป็นอย่างไร อ๋อแล้วผมก็สั่งไอ้นี่มาด้วยนะโดนัทที่เป็นน้ำตาลเคลือบนะ อร่อยอ่ะ เป็นแบบไอ้นี่ชาเขียวมัทฉะ เฮ้ยอร่อย นี่และนี้ชาไทย เฮ้ยชาไทยก็อร่อย ชาไทยอร่อยมากแล้วก็อีกอันนึงที่ผมสั่งมาก็จะเป็นโดนัทเคลือบน้ำตาล นี่โดนัทเคลือบน้ำตาล นุ่ม อร่อย ดี แต่ผมชอบคาเฟ่นี้ดิอ่ะคือจุดถ่ายรูปเยอะมาก ถ่ายรูปสวยด้วยน่ารักด้วย คือเขาตกแต่งแบบธีมญี่ปุ่นนะ จะมีจุดที่แบบนั่งโต๊ะในห้องแอร์ แล้วก็โซน outdoor แล้วก็ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนั่งแบบญี่ปุ่น นั่งแบบพื้นเสื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วคือ เขา decorate แบบดูดิดีไซน์ตกแต่งแบบเป็นแบบเห็นไหมเป็นไม้ไม้ไม้เป็นตารางอะไรเงี้ย คือมันทำให้แบบมี แสงแดดส่องลงมาทำให้ถ่ายรูปสวยยิ่งขึ้น ชอบชอบ ก็ลองแวะมาได้นะครับ ที่นี่ก็คือ Little One Cafe ไปเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะเข้าที่พักกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเที่ยวใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะฮะ ก็หลังจากที่เมื่อวานใช่ไหมเราไปเที่ยวที่แพเมืองผีแล้วเราก็เข้าที่พักเลย แต่ในวันนี้เนี่ยเช้าเนี่ยประมาณ7โมงแล้ว7โมงเช้าตื่นเช้ามาก เราจะไปเที่ยวที่วัดบ้านนาคูหากัน คือที่เนี่ยใน reference เนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่กลางทุ่งนาเนี่ย ก็คือแบบใน reference สวยมากนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะโดนเก็บเกี่ยวข้าวไปยังนะ คือถ้าโดนเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วมันก็จะอีก feel หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้เวอร์ชันไหน แล้วก็ตอนนี้คืออุณหภูมิ 20 องศา คือแบบเย็นมาก โอเคนะฮะ เดี๋ยวไปเจอวัดบ้านนาคูหากัน เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงไปครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะที่วัดบ้านนาคูหา คือเส้นทางที่เข้ามานะครับจะเป็นทางขึ้นเขานะแล้วก็ค่อนข้างคดเคี้ยว แล้วก็จะมีบางช่วงนะที่เขากำลังก่อสร้างทางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้ามีรถขับผ่านสวนกันเนี่ยก็ต้องแบ่งกันไปทีละคัน แล้วก็ตอนที่ลงมาใช่ไหมคือแบบอากาศเย็นมาก <laughs> คือมันเย็นกว่าในเมืองอยู่แล้วล่ะมันอยู่กลางหุบเขาใช่ไหมไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไปครับ ว่าเราจะได้เวอร์ชันไหน
วัดนาคูหาตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เป็นวัดที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาในชุมชนบ้านนาคูหานะ ซึ่งที่นี่นั้นเนี่ยก็จะมีสถานที่ให้เราได้เที่ยวหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวผาสิงห์ เดินถ้ำ และถ้าเราได้มาถูกช่วงนะครับ เราก็จะได้เห็นวิวพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาที่เขียวขจี ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยนะ แต่เรามาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้เห็นในเวอร์ชั่นไหน
อันนี้ก็จะบอกจุดไปแต่ละที่ต่างๆนะ ก็โอ้ยมีเยอะนะ แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ two in one นะจะมีผาสิงห์ด้วย ตกใจ <laughs> เสียง welcome เซนเซอร์เข้ามา อย่างที่บอกไปครับ ถ้าช่วง unseen เนี่ยจะเขียวประมาณนี้เลย แล้ววัดแห่งนี้เนี่ยมีที่เที่ยวแบบเขาเรียกว่าเยอะนะ หลายจุด อย่างเงี้ยผาสิงห์ที่ผมบอกก็จะมีเห็นไหมธง อยู่ด้านบน แล้วก็จะเป็นทางขึ้นบันไดลิงแบบนี้ feel คล้ายๆแบบ ผาหนามไซอ่ะที่ประเทศลาวอ่ะมองลงมาก็จะสูงประมาณนี้ แล้วก็โอ้เห็นทางช้างเผือกด้วยพวกดาวอะไรอย่างเงี้ยเอาก็อย่างว่าแหละคือที่นี่มันอยู่สูงนะแล้วก็จะมีถ้ำน้อยถ้ำใหญ่มีหลายจุดให้ท่องเที่ยว นั่นไงเริ่มมีรางแล้ว <laughs> เริ่มมีรางแล้ว เผากริบดำๆตั้งแต่นี้แค่พื้นไงเดี๋ยวเราต้องขึ้นสะพานไม้ขึ้นไปอีกนะโซนนี้จะแบบไอ้นี่ไงเก็บเกี่ยวไปแล้วอะไรอย่างนี้ นี่โหเนี่ยองค์พระ เนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะองค์พระแล้วก็ด้านหลังจะเป็นภูเขา ปึ๊บปึ๊บ และแล้ว เราก็ได้เวอร์ชัน <laughs> ที่ไม่เป็นสีเขียวครับ เนี่ยครับคือลักษณะเขาจะเป็นแบบเป็นสะพานไม้อย่างเงี้ยสะพานแบบไม้ไผ่สานต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เป็นทางเดิน เนี่ยก็จะเป็นทางเดินไปคือทางเดินจะค่อนข้างยาวนะ แล้วก็จะมีศาลาพัก นั่งพักได้นะตรงนี้ นะเดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆลองดูว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ยคือจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะ ตรงจุดกลางทุ่งนาเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ารอบๆเนี่ยจะเป็นแบบสวนทุ่งนาหมดเลย แต่ถ้าเราได้ดูมุมสูงก็น่าจะเห็นนึกภาพออก แต่ตอนนี้พอดีเป็นช่วงที่เขาฤดูเก็บเกี่ยวคือตอนที่ผมมาเนี่ยมัน เป็นช่วงที่แบบ สิ้นปีพอดีนะเป็นช่วงปลายปีพอดีก็เลยแบบเป็นช่วงเก็บเกี่ยวของทางภาคเหนือเขาทุกคนผาสิงห์ที่บอกคือจุดนี้เห็นไหมถ้าทุกคนเห็นจะเห็นแบบโอ้โหซูมได้แค่นี้จะเห็นธงชาติอะโบกสะบัดอยู่ด้านบนอะคือจุดนั้นแหละผาสิงห์ดูดิสูงมากด้านหลังผมเนี่ย สูงมากโหแต่แบบ บรรยากาศดีมากอะทุกคนดีจริงๆคือถ้าเป็นทุ่งนาสีเขียวอีกผมว่ามันจะแบบ perfect มาก ดูดิโห แล้วคืออากาศตอนนี้มันแบบมันได้อะ feel สวยสวย ไหนๆก็มาถึงแล้วนะก็เดี๋ยวไหว้สักการะขอพรสักหน่อยนึงละกัน อ๋อ ตรงนี้จะถวายด้วยลูกสมอ คือปกติเวลาเราไปวัดใช่ไหมเราก็จะเช่าอะไรอะพวงมาลัยใช่ไหมผลไม้ดอกไม้ธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้จะเป็น ลูกสมอ อ๋อ อย่างนี้เองเหรอเนี่ย เรียบร้อยนะฮะสำหรับวัดบ้านนาคูหา คือเขาอยู่ในหมู่บ้านบ้านนาคูหานะ ก็หมู่บ้านเนี้ยเขาจะอยู่กลางหุบเขา แล้วก็ระหว่างทางเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องลัดเลาะเขาเข้ามานะฮะ ซึ่งในวันที่ผมมาเนี่ยก็มีการก่อสร้างทางด้วย ก็ต้องแบบขับด้วยความระมัดระวังกันนิดนึงนะ ส่วนที่วัดบ้านนาคูหานี้ในช่วงที่ผมมาก็ <laughs> อย่างที่เห็นคนบาปนะเที่ยวแบบโดยที่ไม่ได้ดูช่วงฤดูกาลอะไรของเขาเลยนะ คือในวันที่ผมมาเนี่ยเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วก็จะได้อีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็น unseen highlight เลยเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหโคตรสวย แต่ตอนนี้มาก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเราจะได้บรรยากาศที่แบบเย็นฉ่ำๆนะฮะอยู่ท่ามกลางหุบเขา แล้วก็ที่เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่แบบ unseen ที่เป็นทุ่งนาแล้วมีองค์พระนะ คือเขาจะมีพระนอนนะฮะที่อยู่หน้าผาสิงห์แล้วก็สามารถปีนขึ้นไปบนผาสิงห์ได้ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ปีนขึ้นไปเพราะว่าจะค่อนข้างใช้เวลานาน เวลาเรามีจำกัดไงก็เลยแบบเดี๋ยวไว้แก้ตัวครั้งหน้าละกัน แต่ก็มีภาพมุมสูงมาฝากประมาณนึงนะว่าถ้าเรามองจากมุมสูงเป็นประมาณไหนโอเค เดี๋ยวแผนวันนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับที่พักก่อนไปทานอาหารเช้าที่พัก แล้วก็เดี๋ยวจะออกมาคาเฟ่นะ แล้วก็จะไปเที่ยวอีกสักที่สองที่ในจังหวัดแพร่กันไป เดินทางกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ทานอาหารเช้า จริงๆเนี่ยอาหารเช้าเราเลือกได้นะ จะมีเป็นเมนูเป็นเซตนะจะเป็นแบบข้าวต้มแล้วอะไรนะข้าวมันไก่ จะมีเป็นเมนูนะ
ข้าวหน้าเป็ดโจ๊กมันมีให้เลือก
โอเค
3-4 อย่าง
โรงแรมอยู่ในเมืองนะครับ ก็ราคาหลักร้อยเนอะราคาหลักร้อย ห้องก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นภาพให้เห็นนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเรากินข้าวเช้าอะไรก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปคาเฟ่นะ แล้วก็ที่เที่ยวอีกสักที่สองที่อย่างที่บอก กินข้าวกันครับ แล้วตอนนี้เราก็มาที่คาเฟ่มิซาเอะนะฮะ มิซาเอะคือตรงนี้จะเป็นแบบธีมญี่ปุ่นนะ อยู่ด้านหลังผมนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง คืออยากจะบอกว่าร้านเขาตกแต่งน่ารักมาก ก็คือเข้ามาใช่ไหมเขาจะแต่งธีมญี่ปุ่นนะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยเขาจะมีที่เป็นแบบทางม้าลายไฟดงไฟแดงอย่างเงี้ย แล้วตรงโซนเนี้ยเป็นเจ้าของเดียวกัน ก็คือจะมีร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านขายของทั่วไป แล้วก็จะมีร้านอาหาร นะพอเข้ามาในคาเฟ่ก็คือแบบ feel แบบ รถไฟฟ้าญี่ปุ่นอะมีแผนที่เนี่ยส่วนที่เรานั่งตรงนี้ก็คือ ในรถไฟฟ้า มีที่ราวจับเรียบร้อย นี่ปุ๊บ แล้วก็นั่งปึ๊บใช่ไหมแล้วก็นั่งปึ๊บ ผมสั่งลาเต้มานะแม่เข้าเรื่องเครื่องดื่มยังไง อ่ะผมสั่งลาเต้มานะ ก็อันดับแรกทำการคนเพื่อให้นมละลายกับกาแฟนะฮะ อร่อย อร่อย
อันนี้ก็
อร่อยไหนไหนไหนลองชาก่อนพอดีถ่าย food insert ที่
ก็กลัวหนักนมนะ
อ๋อ
พอกินไปก็แบบ
พอดีก่อนหน้านี้จะถ่าย food ไอ้นี่ใช่ไหม food เครื่องดื่มมีคนแอบขโมยกิน ผมชอบกาแฟ กาแฟอร่อย กาแฟอร่อยมากตามนี้ ส่วนตัวชอบนี่ ไป และตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุปูแจนะก็จะเป็นวัดชื่อดังที่อยู่ในตัวของจังหวัดแพร่ คือออกมาจากนอกเมืองครับประมาณ20 กิโลประมาณนี้ใกล้ๆไม่ไกลขับขึ้นขับมาจริงๆเขาก็จะมีจุดจอดรถด้านล่างนะแล้วก็ขับขึ้นมาจอดด้านบนก็ได้ ถ้าจอดด้านล่างก็ขึ้นบันไดมานะแต่ผมเลิกเอารถมาจอดด้านบน
สำหรับวัดพระธาตุปูแจนะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ เรียกได้ว่าที่นี่นั้นเป็นโบราณสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่เลยนะ ซึ่งมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีเลยแหละ ส่วนในองค์ของพระธาตุนั้นเนี่ยก็จะบรรจุพระธาตุตาตุ่มข้างขวา มีวิหารที่เป็นสีขาว มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์ นอกจากนี้ด้านบนเราก็ยังสามารถเห็นวิวของจังหวัดแพร่ได้ด้วยนะ และในปัจจุบันทางกรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
โอ้สวย เห็นเมืองเลยครับ เห็นเมืองของตัวจังหวัดแพร่ อันนี้จะเป็นพระธาตุปูแจนะฮะ เป็นเจดีย์สีทอง โอ้วิวดีจริง เฮ้ยโหแล้วเมฆอยู่ต่ำมากทุกคน ดูดิเมฆอยู่ต่ำมาก ด้านขวานี้น่าจะเป็นเนี่ยตรงนี้เห็นไหมที่เป็นเนินกลมๆเนินเขาอ่ะ จะเป็นไอ้นี่ใกล้ๆกันจะเป็นอะไรนะถนนลอยฟ้า ตรงนี้ เดี๋ยวพาขับไปดูใกล้ๆไม่ไกลแต่วิวดี วิวดีจริง ไหนๆก็มาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวสักการะสักนิดนึง คือจากข้อมูลใช่ไหม พอดีผมหาอ่านเมื่อกี้ที่เนี่ยคือมีอายุประมาณแบบร้อยกว่าปีแล้วนะแล้วคราวนี้ทางกรมศิลปากรอะไรเงี้ยก็รับรองเป็นโบราณสถานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วโอ้ก็ที่มาที่ไป คือแบบน่าสนใจมากนะเรื่องของประวัติข้อมูลต่างๆ และนี่ก็คือวัดพระธาตุปูแจนะก็คือใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้จอดรถด้านล่างก็ได้แล้วขึ้นบันไดมาหรือเอารถขึ้นมาจอดด้านบนแบบนี้ก็ได้ทางขึ้นง่ายครับไม่ได้ขึ้นยากและอย่างที่บอกครับตรงนี้ทางกรมศิลปากรก็ได้รับรองเป็นโบราณสถานแห่งชาติเรียบร้อยแล้วมีอายุ100 กว่าปีนะฮะคือด้านบนเนี่ยมุมสูงสวยมากคือเห็นวิวแบบ360 องศาเลยเป็นโบราณสถานที่สวยอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งคือตรงนี้ถ้าเรามาตรงนี้ใช่ไหมแนะนำให้ไปต่อที่ถนนลอยฟ้าห่างกันประมาณโล2 โลประมาณนี้ไม่ไกลแนะนำมาเที่ยวที่นี่ตามด้วยถนนลอยฟ้า ไป นี่ครับและนี่ก็คือ จุดที่เขาแบบมาเที่ยวกันนะคือเป็นถนนลอยฟ้าซึ่งถ้าเรามองจากพื้นราบพื้นระนาบแบบนี้มองไม่ออกหรอกต้องดูภาพมุมสูงแต่เรามาในช่วงที่แบบ อีกแล้วครับท่าน คนบาปคือเขาปล่อยต้นข้าวโพดเนี่ยยืนต้นตายเรียบร้อยแล้ว จริงๆเราควรจะมาช่วงที่แบบเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยจะสวยมาก นี่แต่ให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห สุดยอด ดูดิทิวเขาสลับซับซ้อน และตอนที่เรามาตอนนี้คือช่วงเที่ยงส่วนใหญ่เขาจะมาช่วงเย็นเพราะตรงนี้เขาจะจอดกินพวกหมูกระทะกันนั่งแบบปาร์ตี้กันเห็นไหมเขาจะมีถังขยะแบบ เตรียมไว้ให้อ่ะใครแบบมาเส้นตรงนี้ก็ขับช้าๆแล้วกันอ่ะเดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงกัน และนี่ก็คือถนนลอยฟ้าแห่งจังหวัดแพร่นั่นเองนะฮะ คือถ้าเห็นภาพมุมสูงอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคือสวยมากนะฮะ แล้วถ้ายิ่งมาในช่วงที่แบบเป็นไฮไลท์ของเขาเนี่ยไร่ข้าวโพดเนี่ยยังเป็นสีเขียวอยู่จะยิ่งสวยกว่านี้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งละกันนะที่เราแบบมานำเสนอให้แก่ทุกคนนะฮะ และถ้าใครแบบมีแผนที่แบบขับรถผ่านแพร่ใช่ไหมแนะนำนะครับให้แวะพักสักหนึ่งคืนนะครับแล้วก็เที่ยวในจังหวัดแพร่ดู เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จังหวัดแพร่มีที่เที่ยวมากกว่านี้อีกนะ อันนี้แค่บางส่วนเท่านั้น แล้วก็เช่นเดิมนะครับทุกกำลังใจของคุณนะคือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย